จะต้องมาเลือกชุดเจ้าสาวนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ จะเป็นยังไงเนาะ
ครับ วันนี้ก็จะพาเจ้าสาวแสนสวยมาเลือกชุดแต่งงานนะครับ
ค่ะจากตอนแรกที่เราคิดว่าเราจะเป็นคู่แรกของรุ่นนะคะ วันนี้ก็กลายเป็น คู่สุดท้ายของรุ่นนะคะ
ในที่สุดก็ได้ ถึงวันแต่งงานของเราสักทีที่เพื่อนๆรอคอยและพี่ๆรอคอยกัน
จำได้ว่าวันที่ 9 เมษายน ปี 50 ก็คือตอนนั้นเนี่ยก็นั่งอยู่ที่แผนกกายภาพ ก็ปฏิโทรมาว่าจะพาหลานชายขึ้นมาดัดศอก เพราะว่า ถอดเฝือกออกแล้วเนี่ยศอกติดงอแล้วก็เหยียดออกไม่ได้
ก็คือผมเนี่ย แขน ข้อศอกหลุดเพราะ ไปเตะบอลครับสนามฟุตซอลที่บ้านตัวเองเลย ทำสนามฟุตซอลไว้ในบ้านแล้วจังหวะปั๊มบอลแล้วแขน เอาแขนลงไปค้ำแล้วข้อศอกเลยหลุดก็เลย ได้มาเจออูครับ
แต่ว่าตอนแรกที่เขาเห็นตัวเห็นเขาอ่ะตัวทำตาค้างเลยนะคือตัวตะลึงในความสวยของเขามาก
All you have to do is touch my hand to show me you understand. And that something happens to me that's some kind of wonderful. Now anytime my little world seems blue.
พอ หลังจากวันที่เราเจอกันวันนั้นแล้วนะคะ ก็ปีสงกรานต์ เราก็ตื่นเต้นว่า จากตอนแรกที่ เห็นเขาแล้วเนี่ย เราก็คิดว่า ต้องมาจีบเราชัวร์เลย แล้วก็วันที่ เจอกันอีกครั้งหนึ่งหลังสงกรานต์ก็คือเขาก็เปลี่ยนไป คือเขาก็แต่งตัวหล่อเฟี้ยวมาเลยนะคะ จากตอนแรกที่เขาแต่งตัวเหมือนโดเรมอน เขาก็ใส่กางเกงยีน เสื้อเชิ้ตนะคะ แล้วก็ถือโออิชิมาเป็นโหลเลยนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาในแผนก แล้วเขาก็มาบอกว่าพ่อให้เอาโออิชิมาฝากทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นคือ อู ก็นัดเขาก็คือทำเหมือนคนไข้ปกติ เพราะว่าเราไม่ชอบเขาอยู่แล้ว เพราะว่าคือเขาหน้าหม้อมากตอนนั้น แล้วก็เขาจำได้ว่าพี่ Au+Oak ขอเบอร์โทรอูนะคะ แต่ว่า
ขอเบอร์กับผู้ช่วยอูครับขอเบอร์เริ่มแรก ผู้ช่วยอูก็ไม่ให้ ให้เพราะขนมมีขนมไปฝากเขาเรื่อยๆเขาเลยได้เบอร์โทรอูมา หลังจากนั้นก็ชวนเขาไปเที่ยวเป็นวันเกิดเขาพอดีไปเที่ยวสวนสัตว์น่าจะเป็นครั้งแรกที่ไปไหนด้วยกัน นึกอะไรไม่ออกก็ไปเที่ยวสวนสัตว์ครับ แต่ก็ตลกตลก <laughs> เพราะไปเที่ยวสวนสัตว์ ทุกคนเดทแรกอาจจะพาไปกินข้าวอะไรผมพาไปเที่ยวสวนสัตว์ก็แปลกๆดีครับ จากเดทแรกคือไปเที่ยวสวนสัตว์กันแล้วก็หลังจากนั้น ไปเที่ยวกันน้อยมากครับเพราะอูก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วเขาจะอยู่เวรอีก แต่หลัง2 ทุ่มก็ออกไปรับเขาทุกวันแล้วก็ ช่วงเที่ยงครับช่วงเที่ยงคือเวลาพักกินข้าวผมก็จะออกไป พาเขากินข้าวทุกวัน ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันประมาณนี้แล้วไปเที่ยวไปไหน
ก็มีอยู่วันหนึ่งที่โอ๊คบอกว่า โอ๊คเคย นั่งมอไซค์ไปไหนนอกจากไปโรงพยาบาลกับกลับบ้านพักหรือเปล่าโอ๊คก็ตอบว่าไม่เคยใช้ชีวิตแบบนั้นเลย เขาก็เลยบอกว่า งั้นเราขี่มอไซค์ไปเที่ยวในเมืองกัน60 โลอะค่ะก็เป็นเรื่องที่ประทับใจนะคะวันนั้นก็คือเขาพาเราขี่มอไซค์ ไปเที่ยวในเมืองตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ หลังจากนั้นที่เราได้ไปเที่ยวกันอีกก็คือ เราไปเกาะเสม็ดนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเราไปไหนเนี่ยเป็นเรื่องประทับใจเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนเลย
I need you, boo. I gotta see you, boo. And the hearts all over the world tonight. Said the hearts all over the world tonight. I need you, boo. I gotta see you, boo. And the hearts all over the world tonight. Said the hearts all over the world tonight. Hey, little mama, ooh, you're a stunner. Hot little figure. Yes, you a winner, and I'm so glad to be yours.
ก็เลย ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนก็เลยหาเรื่องมาเรียนเสาร์อาทิตย์ หาเรื่องออกมาเรียน
ก็เลย ตัดสินใจเลือกที่ MBA มขอนแก่นเนี่ยนะคะมาเจอเพื่อนที่ MBA นี่ก็เพื่อนทุกคนก็ลุ้นเพราะว่าเราทะเลาะกันแทบจะทุกอาทิตย์นะคะแล้วก็จะเลิกกันอยู่หลายครั้งนะคะเราก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆ MBA ทุกคนด้วยที่ทำให้ทุกครั้งที่เราจะเลิกกันที่เราจะทะเลาะกันเนี่ยค่ะ ก็จะมีเพื่อนเพื่อนทุกคนเนี่ย
มาคอยช่วยครับมาคอยช่วย
มาคอยช่วยแล้วคอยไกล่เกลี่ยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบชวนเราไปเที่ยว ก็เลยทำให้พอเวลาเราไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วเนี่ยเราก็ ประทับใจเวลาที่เราได้อยู่กับเพื่อนแล้วก็ได้อยู่กับพี่โอแล้วก็ได้อยู่กับ สถานที่ที่ประทับใจค่ะ
คือมีอีกอย่างหนึงคือผมก็ไม่เคยเจอผู้หญิงที่เกิดมาไม่เคยเล่นสงกรานต์นะครับ เพิ่งเคยเจอครับไม่เคยเล่นสงกรานต์ไม่เคยลอยกระทง หลังจากเจอเขาก็พาเขาไปเล่นสงกรานต์ไปเล่นไปลอยกระทงไปอะไร ก็ประทับใจตัวเขาครับส่วนเรื่องของขวัญครับของขวัญก็ส่วนมากจะเป็นของขวัญ ไม่ค่อยมีราคาครับเป็นของขวัญแบบชีวิตประจำวันทั่วๆไป ก็จะมีนาฬิกา
แต่ก็ใส่ทุกวันนะคะก็ตั้งแต่ที่เขาให้มาหลายปีก็คือไม่เคยถอดเลย ถ้าถามตัวอู้จริงๆนะคะรู้ใจตัวเองว่าจะแต่งงานกับเขานี่ก็คือก่อนมาเรียนโท ก็คือวันที่เดือนเมษา3 เมษายนนะคะ ก็คือรู้สึกว่าเจ้าบ่าวเนี่ยเขามารับเราทุกวันนะคะ มารับมาส่งแล้วก็สม่ำเสมอมาก แล้วก็เขายอมตลอดนะคะ แล้วก็เขาง้อตลอด ก็เลยมีความรู้สึกว่า คืออยากตอบแทน อยากแบบว่าทำให้เขารู้ว่า ถึงจะมาเรียนโทด้วยกันก็คือเราไม่เปลี่ยนใจ ก็เลยอยากทำเซอร์ไพรส์เขาก็คือจัดงานบนเขา ก็เลยเลือกสถานที่เป็นที่วังน้ำเขียวนะคะ แล้วเราก็ให้พ่อกับแม่แล้วก็
เพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทนะคะ มาร่วมยืนเป็นสักขีพยานนะคะ แล้วเราก็ไม่มีพิธีการไม่มีฤกษ์ยามไม่มีอะไรอะค่ะ แล้วก็เตรียมแหวน
เหมือนจัดปาร์ตี้ให้เพื่อนมาเจอกัน
เหมือนจัด ปาร์ตี้แต่ว่าอยากให้เจ้าบ่าวรู้ว่า
ให้รู้จักกัน
คืออูไม่คืออูมั่นใจ ในตัวเขา ก็เลยเป็นเหตุผลว่า ได้จัดงานแลกแหวนขึ้นมาก่อนที่จะมาเรียนโท ก็เลยมาถึง จุดที่ตัดสินใจจะแต่งงานกับเขาจริงๆ ก็คือช่วง ปี54ค่ะ ปลายปี54อะค่ะ ก็เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะอยากจะทำยังไงให้เจ้าบ่าวเขารู้ว่า เราประทับใจแล้วก็ อยากให้เขาปกติผู้ชายจะขอผู้หญิงแต่งงานนะคะ ก็เลยอยากจะทำอะไรที่ ให้เขารู้สึกดีค่ะ ก็เลยเป็นอูที่ขอเขาแต่งงาน เพราะว่าอยากทำให้เขาประทับใจ
With you, only with you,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  yeah.
พูดถึงเรื่องของเรานะคะ ก็จะ อยากขอบคุณป้าทิพย์นะคะ คุณทิพยวดีชัยนรงค์หัวหน้า OPD โรงพยาบาลด่านขุนทดนะคะ ตั้งแต่วันที่อูมาทำงานที่โรงพยาบาลวันแรกนะคะ ก็รู้สึกถูกชะตากับป้าทิพย์แล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งป้าทิพย์จะมาเป็น กามเทพซึ่งพาให้เรามาเจอ แล้วก็ได้มารู้ว่าคือ เราเป็นคู่ของเราที่เราตัดสินใจจะแต่งงานด้วยนะคะ แล้วก็ หลังจากที่เราตัดสินใจคบกันก็ป้าทิพย์เป็นคนที่ให้คำปรึกษาแล้วก็ให้กำลังใจเราตลอด ก็คืออยากจะขอบคุณป้าทิพย์มากๆค่ะ
ส่วนของผมนะครับที่มาเจออูต้องขอบคุณเกมนะครับ ที่ปั๊มบอลกับผมแรงพอสมควรแล้วนั้นทำให้ผมโน้มตัวข้างหน้าแล้วเอาแขนลงข้อศอกก็หลุดก็เลย ได้มาเจออูครับขอบคุณเกมครับ
แล้วก็อยากจะขอบคุณ MBA X17 Sec 3 ทุกคนนะคะ ซึ่งเราประทับใจมากๆเลย ก็คือวันที่เราจะไปเที่ยวแล้วก็ไปดูงานที่ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งอาจารย์กำหนดวันออกมาเนี่ยตรงกับวันงานมงคลสมรสของเรานะคะ ก็มีพี่ฉ่อยแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะคะ อยากมางานของเรา ซึ่งทุกคนให้เหตุผลว่าคือรองานแต่งงานของเรามา2 ปี แต่ไปเที่ยวญี่ปุ่นไปเที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะว่าคู่เราเนี่ยประกาศคู่แรกว่าเราจะแต่งแต่เรากลายเป็นคู่สุดท้ายของรุ่นนะคะ ที่จะแต่ง
ก็ทำให้อาจารย์ต้องเลื่อนวันไปญี่ปุ่นนะครับเพราะถ้าเผื่อ วันไปญี่ปุ่นมาตรงกับงานแต่งเราเพื่อนๆก็จะไม่ไปก็ขอบคุณเพื่อนใน MBA มากครับ แล้วก็เพื่อน เพื่อนทุกๆคนครับที่ทำให้เรามีวันนี้ได้แต่งงานกันพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยครับ
แล้วก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยก็คือขอบคุณป่านรงค์นะคะ ซึ่งป่าไม่เคยรู้เลยว่าเราไปไหนกัน เราคบกัน คือวันนี้ค่ะ คือป่ารู้ความจริง อยากขอบคุณป่ามากที่ ให้โอกาสพี่โอ๊คนะคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยก็คืออยากจะขอบคุณเจ้าบ่าวนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ที่เขาเข้ามาในชีวิตของอุก็ไม่มีผู้ชายคนไหนเขากล้าเข้ามาในชีวิตของอุอีกเลยจนทำให้เรามีวันนี้ได้นะคะ ขอบคุณเจ้าบ่าวค่ะ